ดี จี เอ ครับ หรือ Digital Government Development Agency คือจริงๆอ่ะหน่วยงานนี้เนี่ยเขาก็เป็นหน่วยงานที่เอาไว้พัฒนานะครับ เทคโนโลยีต่างๆของรัฐนี่แหละ เขาชี้แจงมา อ่ะ ง่ายๆเลย เว็บ ดับเบิลยู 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 ทางรัฐ ดอท คอม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนตั้งข้อสังเกตว่า เอ้ย ใช้ WordPress เขียนใช้นู่นนี่นั่น เกรงว่าข้อมูลของประชาชนเนี่ย พอไปลงทะเบียนกับแอปทางรัฐแล้ว เฮ้ย มันไปอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะครับ เว็บทางรัฐ ดอท คอม เนี่ย มันเอาไว้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ มันเป็นเว็บไซต์ที่ไม่ได้ใช้ในการลงทะเบียน เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นเวลาคุณเข้าไปที่เว็บไซต์เนี่ย คุณก็จะเห็นข้อมูลการประชาสัมพันธ์ว่าคุณจะต้องลงทะเบียนในแอปพลิเคชันอย่างไร เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่ามันแยกกัน คุณไม่ต้องกลัวว่าข้อมูลของคุณเนี่ยจะถูกโจรกรรมหรือสูญหาย เพราะข้อมูลของคุณไม่ได้ถูกเก็บลงไปในเว็บไซต์ทางรัฐ ดอท คอม แต่ไปอยู่ในแอปพลิเคชันทางรัฐ เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มั่นใจครับ ปลอดภัย เพราะเว็บไซต์อ่ะมันเอาไว้ประชาสัมพันธ์เฉยๆ เหมือนถ้าพูดง่ายๆก็คือเว็บตัวเนี้ยไม่ได้เอาไว้เก็บข้อมูลใดๆ ประชาชนไม่สามารถทำอะไรกับเว็บไซต์ นอกจากจะดูข้อมูลในการเผยแพร่ต่างๆนานาได้เท่านั้นเอง โอเคนะ ส่วนที่สองนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ ดี จี เอ เนี่ยเขามีการติดตามเฝ้าระวังภัยคุกคามเกี่ยวกับแอปพลิเคชันทางรัฐ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ครับว่ายังไงเนี่ยก็มีความปลอดภัยทางไซเบอร์สูงอยู่แล้ว สำหรับดราม่าบางคนที่บอกว่าเฮ้ยแอปทางรัฐอะรู้ข้อมูลฉันหมดเลยนะ ไม่ว่าฉันจะเคยขึ้นส่งขึ้นศาล มีใบส่งใบสั่งนู่นนี่นั่น คือเขาทำไว้ให้คุณเนี่ยรวบรวมข้อมูลที่จำเป็น แล้วมันก็ใช้ง่าย มันจะกลายเป็นซูเปอร์แอปในอนาคต ถามว่าคุณไม่ลงทะเบียนดิจิ t a ลวอลเล็ต เขาก็รู้อยู่ดีว่าคุณเป็นยังไง โอเคนะคะ จบดราม่านะว่าเว็บไซต์ทางรัฐ ดอท คอม ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย ย้ำตรงนี้ก็คือมันเหมือนกับเอาไว้ประชาสัมพันธ์อย่างเดียว ข้อมูลทุกอย่างที่ปลอดภัยสุดๆ Security สุดๆ คือมันไปอยู่ในแอปทางรัฐ ซึ่งมันมีระบบติดตามเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ได้มาตรฐานสากลนะคะ